มีคาถายุบทในเจ็ดตำนาน
โอ้
ในบทกรณี แต่ท่องตอนเมตตัญญสัพโร
โอ้
นี่เทวเทวดารักผีรัก
ครับครับครับ
อย่าลืมนะ
ครับ
ไปดูเจ็ดตำนานบทกรณีบทย่อ บทเล็กอะ
ครับครับ
แล้วตัดเอาครึ่งหนึ่งเฉพาะขึ้นเมตตัญญสัพโรว่าไปจนจบ
อ๋อครับครับ
คือบทนี้ที่พระเคยไปเจริญกรรมฐานในป่า
โอ้มีเรื่องเลยเลยครับ
ในสมัยพระเจ้านะมีเรื่องสิ
ครับ ครับครับ
เวลานั้นเทวดาทุกเทวดาแกก็ต้องอุ้มอุ้มลูกอุ้มหลานจากยอดไม้ใช่ไหม
โอ้
คิดว่าพระจะไปวันสองวันนี้พระก็จำพรรษาเต็มพรรษา
ครับ
พอกลางกลางพรรษาเทวดาเห็นไม่กลับก็ชักรำคาญ แสดงเป็นเสียงเสือบ้างเสียงสิงบ้างเสียงให้กลัว
โอ้
แต่ในพรรษาพระก็กลับไม่ได้ออกพรรษาก็มา
ครับครับ
มาแล้วมหาพระเจ้าก็เล่าให้ฟัง พระพุทธเจ้าถามมีความสุขดีหรือเธอก็บอกว่าตอนต้นมีความสุข แต่ตอนหลังไอ้เสียงเสียงที่ไล่ๆแรงที่น่ากลัวมันปรากฏทำให้ไม่สบายใจ
โอ้
พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเธอไปป่าเธอไม่เอาอาวุธเอาอาวุธไปด้วย
ไม่เอาอาวุธไปด้วย
อาวุธ อาวุธนะ
ครับกับอาวุธนะ
พวกนั้นก็ถามว่าในพุทธศาสนามีอาวุธหรือพระเจ้าบอกว่ามี
เออ
ไม่ใช่มีดไม่ใช่ขวานไม่ใช่ธนู เป็นคาถา
อ๋อ
พระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำด้วยกันสัพโร
ครับ
พระองค์นั้นกลับไปอยู่ใหม่เทวดารักเลี้ยงของเลี้ยงข้าวเลี้ยงของบิณฑบาตสบายกินข้าวกับเทวดา
ครับครับครับ
ก็รวมความว่าคาถาบทนี้ผีก็ตามเทวดาก็ตามรักไม่มีอันตรายนะ
ตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปาตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมิโตเอตังสติงอธิไทยพระมเมตังวิหารังอิธมาหุติทินจานุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุคัมปสายังปุณเรติ